สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้องคะ รายงานตัวพี่น้องหนาวหนาวเมื่อนี่ <laughs> ยายลินกำลังสิ ย่างออกไปหาหมู่นะคะเนาะ นัดหมู่ฝรั่งกินข้าวพี่น้องค่ะ วันหยุด ก็เลยได้นัดพ้อหมู่ฝรั่งค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายปีละ เมื่อนี้ยายลินสิมีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังค่ะ ถึงชีวิตเมียฝรั่งที่โชคดีในอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ฟังเรื่องราวหลายๆอย่างมาแล้วเมื่อนี้ก็สิมาฟังเรื่อง <laughs> ความโชคดี ในประเทศอังกฤษแน่เนาะค่ะเนาะว่าเมียฝรั่ง มีความโชคดีอีหยัง ความโชคดีของยายลินในที่นี้ก็คือ การได้มีงานเฮ็ดพี่น้องค่ะการได้มีงานเฮ็ดในประเทศอังกฤษนี่ งาน มั่นคงถาวรเนี่ย เฮ็ดให้ยายลินมีความมั่นคงในชีวิตที่สิใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษได้ อย่าง สวยงามนะคะค่ะ ถ้าบ่มีงานเฮ็ดเนี่ยยายลินตายแท้ๆพี่น้องคันบ่มีงานเฮ็ดยายลินตายคักๆสิไปขอหลวงกินติ มันก็ขอได้อยู่พี่น้อง ถ้าเฮาอยู่ในสถานะที่แย่คักอีหลีหลวงเพิ่นก็ซอยอยู่พี่น้อง แต่ว่ายายลินรู้สึกว่าเจ้าของบ่มีอนาคตอนางอเลยพี่น้อง ถ้าสิต้องไปนั่งขอเพิ่นกินอยู่ทุกบาททุกสลึง คนที่ไปขอหลวงกินก็บ่แม่นว่าสิได้กินอยู่ตลอดไปเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นก็บังคับให้คนออกไปหาเหตุการณ์เหตุงานซอยเหลือเจ้าของคือเก่า ดังนั้นแล้ว การที่ยายลินได้มีงานเฮ็ดประจำอยู่ซุมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยคือเมื่อยแท้ <laughs> ได้มีงานเฮ็ดประจำอยู่ซุมื้อนี้ ยายลินดีใจดีใจพี่น้องจ๋า ดีใจหลายค่ะมันเป็นความหวังความฝันของยายลินเนาะค่ะเนาะที่ สิได้อยู่นี่อย่างสวยงาม ปัจจุบันนี้ยายลินก็ใช้โต ใช้ชีวิตเพียงลำพังก็มีงานนี่แหละพี่น้องที่เป็นหลักประกันให้ยายลินอยู่ได้ไปเป็นรู้สึกดีขึ้นนะคะค่ะเพิ่งพาเจ้าของได้ เพิ่งพาตัวเองได้ในสถานะหนึ่งถึงสิบ่ได้ดีที่สุดแต่ว่าก็ดูแลตัวเองดูแลลูก ดูแลครอบครัวทางเมืองไทยได้ใน สถานะ หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ดีที่สุดสำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่จะทำได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งในความโชคดีของยายลินมีอีหยังวะติ อุ้ย ทั้งหนาวทั้งเมื่อยพี่น้องจ๋า มีอีหยังวะติ ยายริน <laughs> บ่ต้องได้มาตั้งจ่ายค่าวีซ่าหรือว่าค่าอิหยังต่างๆแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าซุมื้อนี้การต่อวีซ่าถาวรหรือว่าอิหยังต่างๆนี่ค่อนข้างสิแพงนะคะ ถ้ายายรินยังบ่ทันได้เป็นซิติเซนนี่ อู้ คือสิจ่ายหลายอยู่ดอกพี่น้อง คือสิจ่ายหลายอยู่ค่ะ การที่เฮาได้อยู่นี่ มีการมีงานเฮ็ด Good morning <laughs> มีการมีงานเฮ็ด พอได้เลี้ยงเจ้าของ ดูแลเจ้าของไป ดูแลลูกไป ถือว่าดีที่สุดพี่น้อง แล้วถ้าเกิดว่ายายรินอยู่ในสถานะที่ยังบ่ทันได้วีซ่าถาวร เราต้องมาเก็บเงินไว้ถ้าจ่ายวีซ่าถาวร ยายรินตาย ตายคักๆ พี่น้อง ตายเอดเลดค่ะ บ่มีหม่องที่สิลม บ่มีหม่องที่สิหายใจได้เลยล่ะพี่น้องค่ะ นี่คือความโชคดีของเมียฝรั่งในอังกฤษ อย่างเช่นยายรินนะคะ ค่ะ โชคดีเพราะว่ามีงานเฮ็ด มีงานเฮ็ดพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีงานเฮ็ดนี่ ตาย ตายอย่างเดียวพี่น้อง ค่ะ ดังนั้นแล้วการที่มีงานมีการทำเป็นหลักแหล่งอยู่ในประเทศอังกฤษนี่ เป็นอิหยังที่ดีหลายหลายพี่น้อง ค่ะ มันเป็นความมั่นคงของเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใด เฮาช่วยเหลือตัวเฮาเองพี่น้อง ยายรินก็พยายามช่วยเหลือเจ้าของให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ การงานของยายรินก็บ่หนักปานใด ว่าหนักก็บ่หนักเท่าใดดอกค่ะพี่น้อง พอเฮ็ดไปได้อยู่ก็ไคกว่าแบกปูนแบกทราย ฉาบปูน แบกกระเบื้องขึ้นเขา สมัยเฮ็ดงานก่อสร้าง เปรียบเทียบตรงจุดนั้นนี่ งานทำความสะอาดของยายรินนี่สบายหลายกว่ากันเติบอยู่ดอกค่ะ ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ในความโชคบ่ดี เฮาก็ยังมีความโชคดีเคียงคู่กันไปอยู่เสมอๆ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิเอามุมใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาโชคบ่ดี เฮาปักหัวใจเจ้าของอยู่แต่กับเรื่องบ่ดี เฮาก็สิรู้สึกแย่ รู้สึกบ่ดี รู้สึกบ่มีพลังที่สิสู้ชีวิตนะคะ ถ้าเฮาคิดพลังบวก คิดแต่ว่า เออ มันบ่ดีก็อย่ามัน ปาถิ่มมันไป อันใดบ่ดีก็ได้ เฮาก็เก็บเอาแต่สิ่งดีๆ มาไว้ให้เป็นพลังแรงใจให้เจ้าของ เพราะว่าในโลกใบนี้ หรือว่าในชีวิตประจำวัน เฮาต้องเจออยู่แล้ว ทั้งดีแล้วก็บ่ดี ควบคู่กันไปเนาะค่ะเนาะ วินาทีนี้ยิ้ม วินาทีหน้าอาจสิร้องไห้ หรืออาจสิหัวเราะก็ได้ ซึ่งความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ยายรินภาคภูมิใจมากที่สุดค่ะพี่น้องคะ ก็คือ ลูกสาวของยายรินเรียนจบแล้วพี่น้องจ๋า เรียนจบแล้วลูกก็ได้หาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ งานของลูกสาวยายรินก็ค่อนข้างดีแหน่จักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยเขาก็คือสิบ่มีโอกาสนี้เนาะค่ะเนาะ พอมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับแม่ เขาก็มีโอกาสดีๆ หลายๆ อย่างจ้ะพี่น้องจ๋า นี่คือความโชคดีของคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษ หรือว่าอาศัยอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าโอกาสที่เกิดขึ้นเฮาสิคว้าไว้ได้ส่ำใด สิสร้างโอกาสให้เจ้าของได้มากน้อยแค่ใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดี มีอนาคตที่ดีค่ะ ยายรินก็ดีใจกับลูกที่มีการมีงานเฮ็ดเรียบร้อย ได้มาซอยการซอยงาน ซอยยายรินได้บ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นเรื่องปกติของชีวิตค่ะ ค่ะ ความโชคดีของเมียฝรั่งหลายๆ ท่านที่สู้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษนี่ ยายรินก็ขอชื่นชมหลายๆ เด้อค่ะเด้อ อันถึงความเข้มแข็งความอดทนของเมียฝรั่งหลายๆ ท่าน ที่ฝ่าฟันอุปสรรค เฮ็ดให้เจ้าของได้มีที่อยู่ ที่กิน ที่ทำมาหากิน ยืนได้ในประเทศอังกฤษนี่นะคะ ค่ะ ชื่นชมหลายๆ แล้วก็ฝากส่งกำลังแรงใจให้เมียฝรั่งทุกๆ ท่านนะคะ ให้เมียฝรั่งทุกท่าน บ่ว่าสิได้เป็นสัญชาติแล้วก็ดี บ่ทันได้เป็นก็ดี ก็ขอให้สู้ ขอให้อดทน อดกลั้น ความอดทนให้ได้มีได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้เนาะค่ะเนาะ รวมถึงฝากข่าวไปถึงมาดามมือใหม่สายฝอที่สิเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนี่ ขอให้เตรียมอกเตรียมใจ เตรียมพลังแรงกายที่สิสู้นะคะ เพราะว่าชีวิตในต่างประเทศมันเป็นอิหยังที่ท้าทาย เป็นอิหยังที่สิต้องดิ้นรนค่ะพี่น้องค่ะ เฮาต้องเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับสถานการณ์ ยอมรับมือทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่สิเกิดขึ้นนะคะ บ่ว่าสิดี บ่ว่าสิร้ายจั่งใด เฮาก็ต้องสู้และผ่านพ้นมันไปให้ได้ ชีวิตที่เฮาเลือกมาแล้ว พี่น้องคะ ชีวิตที่เฮาเลือกมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นจั่งใด เฮาก็ต้องกัดฟันสู้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อทางหน้าฟ้าสวยสดใส เฮาก็สิได้มีรอยยิ้มที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง ขอส่งกำลังแรงใจให้อ้ายให้น้อง ลุงป้าอาวอา FC ทุกๆ ท่าน สู่ผู้สู่คน บ่ว่าเจ้าสิสู้อยู่แห่งหนตำบลใด ก็ขอให้เดินสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จทุกๆ ท่านนะคะ ท่านใดทำช่องทำค้าขายก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายรินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน หนาวหลายพี่น้องจ๋า ค่ะ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย